ง ว้าว เป็นไรอีกอะ เป็นไรอะพี่มันจามแบบนี้นะมันหลุดเลยนะ
จามแล้วหลุดเลย
โอ้ย
นี่ขนาดว่าทำใหม่แล้วนั่น
มีปัญหาอีกแล้ว
มันอาจจะได้ผ่าเครื่องไวๆนี่แหละ
อ้าวทำไมอะ
เพราะมันจามเนาะ
มันเกิด คน พี่วงตัวนี่ อ๋อ มาทำอะไรแถวนี้เนี่ยโอ้ยผ่านมาพอดีเลยครับ โอ้ยเสียวงจะไปไหนลูกพี่ แกจะไปไหนอะทุกคน เราไม่ได้เจอแกนานเลยครับตั้งแต่บ้านกรวดครับอันนี้อยู่สุรินทร์ครับ อาด รถแกมาถึงสุรินทร์ด้วยบ่ เออนี่ไง เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน แกก็ไปเรื่อยๆครับผมก็เพิ่งมาเจอแกนี่แหละ โอ้เสียวงพ่วงซิ่ง เดี๋ยวแกจะจอดไหนเนี่ยจะได้คุยกันหน่อย แกนี่สุดยอดจริงๆนะทุกคน รถแกยังแรงเหมือนเดิมไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหเบาๆลูกพี่เบา แกออกมาถนนใหญ่เลยนะครับผม ออกถนนใหญ่เลยครับ อู้ทำไมสายแรงเนี่ยอุ้ยเสียวง มันสายแรงนะน่ะ เบาๆเด้อลูกพี่เด้อ เดี๋ยวคลิปนี้แล้วเราจะตามเสียวงไปครับแกจะไปไหน อันนี้ยังไม่รู้ครับว่าแกจะไปไหนนะทุกคน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ฮะอันนี้ใครเนี่ย เสียสุรัตน์บ่ เดี๋ยว ใช่ไหมนี่ ใช่เสียสุรัตน์ไหมนี่ โอ้ เจอเสียสุรัตน์ด้วยอู้ เอาเสีย เอามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เอาของมาให้พี่วง
บอ
FC ก็ฝากของมาให้
เอาแกจะไปไหนอ่ะ
เพราะว่าแกจะเข้าไปเก็บของเก่าข้างใน
บอ
ผมก็เลย FC ก็ส่งมาจากสุพรรณ
บออู FC ของเขาให้โอ้ผมผ่านมาพอดีเลยเสีย
ก็ไม่อยากขัดน้ำใจเนาะ
โอ้ให้แกยัง
ให้แล้ว
ให้อะไรวะ โอ้วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตอรอ
ไม่ได้อาบน้ำ
บอ
ไม่มีเสื้อใส่ครับผมเลย้
โอ
ขาสั้นจะดู
วะ
เสื้อของ
ไปไหมนี่
ไป
ไปหาแกบ่
เดี๋ยวเข้าไปหาแกแป๊บนึงก็จะกลับมาเลย
อ๋อแกจะอันนี้เป็นบ่อขยะบ่
เขาว่างั้นพี่ก็ไม่รู้หรอก
เนี่ย
แกบอกว่าบอกขยะเข้าไปเก็บยังไง
อ๋อฝนก็ตกด้วยเสีย
เออ
อ๋อ ไป จะตามแกไปผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ พี่วง ผมไม่ได้เจอแกนานแล้ว ไม่ได้ผ่านมาแล้วครับผมถามเสียสุรัตน์ครับ ว่าแกอยู่ไหนพอเห็นแกลงแกเสียสุรัตน์ลงคลิปเนาะ ก็คิดถึงพี่วงครับก็เลยอยากมาหา อู้นมาแล้วครับ จอดถามข่าวถามคราวหน่อยได้ไหมเนี่ย หรือแกรีบ โอ้ เสียวง โอ้ ลูกพี่ เอ้าเสียเดี๋ยวจอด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 เลยจอดเลยโอ้ โอ้
ว่าใคร
เสียวง โอ้ยเดี๋ยวจอดก่อนคุยกันก่อนสิโอ้ยคิดถึงจังเนอะ <laughs> โอ้
โอ้สวัสดีครับ
เสียสวัสดีครับอู้
<laughs>
ทำไมล่องมาไกลจังเลยอ่ะ
เอาก็มาทางนี้แหละครับ ทางประจำ
บอ กินบ่
ครับ
เอาทางประจำอันนี้พี่จะไปไหนนี่
ก็จะเข้าเมืองเลยครับ
เอ้าอันนี้ทางนี้เข้าเมืองได้บ่
ครับ แต่ว่าผมต้องหาของเก่าด้วยไง
อ๋อทางนี้มีบ่อขยะป่ะพี่
มีครับมีที่หาอยู่
อ๋อ
เพราะว่าถ้ากลับเลยก็ไม่มีค่าน้ำมันครับ ก็ต้องหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็ขายไปเรื่อย
อ๋อ อันนี้เราจะไปได้ปุ๊บเราจะขายไหนพี่
ๆ มันจะมีอยู่ที่เชื้อเพลิงนะครับ ที่ปกติจะเคยลงที่เชื้อเพลิง
บ่ อันนี้พี่ออกจากบ้านกวดตั้งแต่วันไหนเนี่ย
ออกหลายวันแล้วตั้งแต่ น่าจะวันที่29หรือเท่าไหร่31 29
บ่ หาพี่ไม่เจอ
ก็
<laughs> จนถึงเสียดินมาลงคลิปวันนั้นแหละ
ไปนอนอยู่ที่บ้านประโคนชัยก็2 คืนเนาะ
บ่
2 คืนนอนประโคนชัย2 คืน3 คืน
อ๋อ
3 คืนแล้วถึงได้ออกมา
อืม กินข้าวแล้วป่ะพี่
เมื่อกี้ก็กินแล้วครับข้าวเช้าซื้อ
ได้อะไรกินข้าว
มี เหลือหน่อยหนึ่งตัวหนึ่ง35 บาทโค้
เอาซื้อมาแต่ไหน
งซื้อมาจากปราสาทนะ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้พี่มาแต่ไหนมาแต่ปราสาทเหรอตอนวันเนี้ย
มาจากปราสาท
มาจากปราสาท
มาจากปราสาท ครับ
แล้วเครื่องมีปัญหาอะไรไหมพี่
มันจะร้อนกว่าปกติครับมันจะหลุดนี่มันหลุด
อันไหนหลุด
เนี่ยคาบูมันชอบหลุด
เอาทำโอ้ยอันนี้พี่แปลงใหม่เหรอ
อันนี้ทำใหม่ครับเพราะว่ายางมันขาดไปแล้วยางเก่ามัน
เอาตอนแรกคาบูมันตรงมานี่ดิ
ใช่ตรง
อันนี้พี่แปลงยังไง
ทีนี้มันมาติดตรงนี้ด้วยไงทีนี้
เออ
ผมก็เลยหันออกแล้วก็เปลี่ยนตัวเนี้ยเพราะว่า
พี่
ยางเก่ามันขาด
อ๋อพี่เปลี่ยนพี่เอาไอ้ตัวนี้มาจากไหนหรือพี่ไปเอาตัวไหนมา
แปลงเอา แปลงเอา
แปลงยังไงอะ
อ้าวก็แปลงใส่แล้วเนาะมันไปซื้อแล้วมันไม่มีก็เลยแปลงซื้อตัวนี้มาแปลงเอา
เหรอ ไม่ไอ ตัวเนี้ย
อันนั้นก็อันเดิมมันนะ
มันงอเหรอ อ๋ออันเดิมเหรออันเดิมมันงออย่างงี้เหรอพี่
ครับ อันเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่ยางนี้
อ๋อแปลงเอา
มันก็กลับมันก็คืนได้อยู่แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันจะไม่ค่อยหลุดไงมันจะอยู่
บอก อ๋อถ้าชนอันนี้มันหลุดเนาะพี่เนาะ
ใช่มันชนเหล็กเนี้ย
อืม
มันตึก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 แล้วมันก็จะหลุดออกถ้าอย่างนี้มันก็จะอยู่ใช่ไหม
เออ เออแบบนี้แข็งแรงเลยนะนี่
ครับอันนี้มันจะแข็งกว่า
ใช่ใช่
ก็ถ้าเดิมมันนี่มันชนตรงนี้ไง
แล้ว แล้วนอกนั้นมีปัญหาอะไรอีกไหมพี่
ที่มันมีปัญหาก็มันเกี่ยวกับความร้อนนี่แหละ
อ๋อความร้อนอย่างเดียวเลย
ร้อน ร้อนแล้วมันมาทำให้ตัวนี้หลุดง่ายไง
อ๋อแล้วพี่เช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไร
น้ำมันเครื่องก็เช็คมาเรื่อยๆอยู่
บ้างไหมนี่ นั่นแหละอย่าให้ขาดเด้อ
แต่ว่ามันปกติทำไมมันร้อนกว่าปกติ
ใช่ไหม
ร้อนมากเลย
ร้อนกว่าปกติเนาะ
เพราะว่าเหมือนเครื่องมันแลบน่ะมันแลบแล้วมันร้อน
มันแลบแบบไหนพี่
มันจามอ่ะเครื่องมันจาม
รอ
เวลาจอดนิ่งๆมันชิบชิบมันจามเหมือนกับมันแลบได้แล้วก็มันจะทำให้ร้อนไงมันไม่ปกติตรงนั้นแหละ
อ๋อ เออ อันนี้จะไปเก็บไกลไหมพี่
เหลืออีกประมาณกิโลกว่า2 โล
บอก
2จากนี้ไปถึงถนนก็ เกือบโลแล้วเนาะเนี่ยที่รถจอดนู่นน่ะ
อืม
แล้วก็เลี้ยวจากนู่นไปนู่นอีกไปถึงแยกอีกก็ประมาณกิโลหนึ่งแล้วไปนู่นอีกประมาณกิโลหนึ่งก็3 กิโล
ถึง อ่ะไปพี่ไป
ไปเดี๋ยวจะไปจอดร้านค้านี่มาจากไหนล่ะ
ฝนมาแล้ว อ่ะ มาจากบ้านกรวดมาหาพี่ว้าคิดถึงจนนั่นนี่ผมคิดถึงพี่นะเนี่ยผมหาพี่ไม่เจอ
เหรอเอา <laughs>
<laughs> เอาไปพี่เดี๋ยวตามไป ฝนมาแล้วครับ เสียวง ว้าว เป็นไรอีกอะ เป็นไรอะพี่ พี่วงมันเป็นไรอะ
จามมันหลุดเลย
โอ้ยคาบูหลุดเลย
เนี่ยมันจาม
อ๋อมันจามแบบนี้นะมันหลุดเลยนะ
จามแล้วหลุดเลย
โอ้ย
นี่ขนาดว่าทำใหม่แล้วนั่น
มีปัญหาอีกแล้ว
มันอาจจะได้ผ่าเครื่องไวๆนี่แหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะมันจามเนาะ
มันเกิดจากอะไรพี่มันถึงจามอ่ะ
มันน่าจะรั่วเนี่ย มันไม่ประเก็นรั่วก็วาล์วรั่วเนี่ย
อ๋อมันเลยจามงี้บอก
ใช่ใช่ มันหรือมันเป็นเกี่ยวกับไฟ เนี่ยมัน
ไฟแรงเกินนี่
ไม่ไฟมันเหมือนกับไฟจะช็อตอะไรอย่างเงี้ย ไฟมันไม่สะดวก
อืม
วิ่งมาก็โอ้แค่นี้ก็ไม่น่าจะหลุด
เนาะ
อยู่ให้มาละเนี่ย ฝนก็ตกตกหยุดหยุดเนาะ
นั่นแหละทำพอรำคาญ
มันไม่ตกเอาไม่ได้ไปทำลงบ่อป่ะ
ในวันนี้นะ ไม่ครับ
เป็นไร
ฝนมันตกพี่
ฝนตกรถลงไม่ได้
ใช่
ติดออกมาแล้วจามมันหลุดเลย
อืมปึ๊ชเลยเนาะ
ออก ผมว่าแต่โอ้โซ่ตกด้วย
โซ่อะไรตก
โซ่ตก
โซ่อะไร
โซ่เราลิ้น
เอ้าจริงบ่ เอ้าแล้วทำไงอ่ะ
ผ่าแล้ว
จะไม่ต้องรื้อเครื่องอีกเหรอ
ผ่าข้างก็ใส่โซ่ใหม่ โซ่ตกแล้วมันดังโครกเลยเมื่อกี้
แล้วมันไม่เป็นไรอ่ะพี่ถ้าโซ่ตกแบบเนี้ย
มันคงไม่เป็นไรหรอกหน้ามันอาจจะโซนโซ่เคลื่อนด้วยมั้งใช่ไหม
อ๋อมันโซ่เคลื่อนแล้วไม่ตรงมาร์กนะ
ตัวเป็นกับตัวตั้งมันไงตัวตั้ง
โอ้ตัวตั้งเพราะเรามันยานเนาะ
มันไม่มีตัวยันอัตโนมัติไง
ใช่ใช่ อืม
พอมันหย่อนปุ๊บมันก็ตกเพราะว่าตัวยันนะมันใช้ไม่ได้ไง
อืม เออ
ทีนี้มันเนี่ยเพิ่งมาตกนั่นนี่
อ้าว ต้องรื้อนะเนี่ย
ต้องปล่อยให้มันเย็น
นั่นแหละพี่
มันเป็นกับตัวยันโซ่นั่นแหละผมว่ามันเสียไง
อ๋อแล้วโซ่อันใหม่ที่เขาให้มาใช้ยังไม่ได้ใช่ไหมพี่
มันไม่มี ไม่ถูก
อัน มันไม่ถูกกันบ่
มันเส้นเล็ก
เราเอามาวัดเลยใช่ไหม
ดูแล้วมันเส้นเล็กแล้วก็อีกเส้นก็เหมือนจะยืดเหมือนกัน
อ๋อแล้วเราก็ต้องใช้เครื่องเดิม
ทีนี้ผมก็เลยต้องใส่ตัวเดิมเพราะผ่าออกมาก็ จะเสียประเก็นเปล่าๆนี่ก็
ใช่ไหมครับ อ๋อแล้วพี่มีประกันอ๋อประกันเขามีอยู่เนาะ
ประเก็นมี แต่ทีนี้มันโซ่มันตกอีกแล้วเนี่ย
มันตกกี่รอบแล้วเนี่ย
เพิ่งตกนี่แหละ
อ๋อ
ปกติมันหลุดแต่ไอตัวนั้นมันอะหลุดแต่คาบู แต่คาบูนี่หลุดตลอดทางนี่โซ่เพิ่งมาตก
อ๋อคาบูหลุดตลอดทางเลย
คาบูนี่ตกตลอดทาง เพราะว่าแปลว่าหย่อนเร็วเหมือนกันนะเนาะ
ใช่
จากบ้านกรวดมานี่มาหย่อนมาตกที่นี่
ไม่ใช่หรอกพี่มัน มันเป็นภาระไง
นะ
ภาระมันเยอะมันก็เลยเหมือนโซ่นี้ไม่ใช่พี่เริ่มหย่อนแล้วเหรอ
หย่อนแล้ว
นั่นแหละเหมือนมันแบกเยอะอะ แล้วมัน
มันไม่ใช่หรอกรถเครื่องเล็กมันก็ยังไปได้เนาะ
ใช่ไหม อืม
แต่ว่าเนี่ยเครื่องนี้มันจะมีปัญหาอยู่ดอกถ้างั้นมันก็ไม่ร้อนขนาดนี้ดอก
นั่นแหละ
ใช่
<laughs> นั่นแหละเนาะ
เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ไง
นั่นแหละ ถ้ามันสมบูรณ์เนาะ
ครับ
น่าจะโอเคนะพี่เนาะ
ต้องไปซื้ออะไรนั่นนะ ต้องซื้อตัวยันนะมั้งหรือตัวยันใหม่มันจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตัวยันโซ่นะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่พี่แปลงใหม่เหรอ
แปลงแต่มันไม่ได้ต้องมันต้องตั้งตลอดไงถ้ามัน
ถ้าซื้อตัวใหม่พี่ก็ไม่ต้องเอามาแปลงอีกหรอ
ไม่ต้องแปลงก็ใส่เลยก็ปล่อยให้มันยันอัตโนมัติไปเลย
อ๋อมันมีสปริงใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเวลาโซ่มันยืดมันก็จะยันของมันเอง
อืม
ส่วนมากมันก็จะยันเพราะว่ามันอัตโนมัติใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าเขา ให้มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติแต่ของเรามันต้องตั้งตลอด
อืม
ทีนี้ผมไม่ได้เช็คผมไปดูแต่นั้นไง ดังปุ๊ดเลยโดนวาล์วหักหรือเปล่าไม่รู้ กำลังร้อนๆอืม
ไม่รู้ว่าหักหรือเปล่าเพราะถ้าโซ่ตกเนาะพี่เนาะอันตรายเลย
อันตรายช่วงนี้
ถ้า
มันก็ไม่น่าจะตกนะจริงๆนะ
อืม นอกจากมันจะหย่อนจริงๆอ่ะมันถึงตกอ่ะ
มันหย่อนแล้วมันจึงตก แต่ว่าไม่น่าจะหย่อนเร็วขนาดนั้น
ใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
นั่นแหละ
<laughs> เพราะว่ามันร้อนผิดปกติมันเลยหย่อนเร็ว
อืม
ปกติแล้วมันไม่หย่อนเร็วขนาดนี้ดอก
ไปเดี๋ยวผมไปขยับรถมานี่ก่อน